ยกขบวน Honda Civic มาไว้ที่ธอร์ออโต้แล้วนะคะ สวัสดีนะคะ กลับมาอยู่กับออมธอร์ออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะออมมี Honda Civic ค่ะ มาจอดเรียงกันทั้งหมด สี่ คันเลยนะคะ มีทั้งตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปเลย ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ออมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ คันแรกนะคะจะเป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ค่ะ คันนี้นะคะได้รถปี สองพันสิบหก ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกพัน โลนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันกันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ กระจังหน้าได้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ตัวโลโก้นะคะ ตัว H ได้เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ พร้อมใช้งานเลย คันนี้นะคะจะได้ล้อแม็กค่ะ เรียบร้อยแล้ว กระจกพับข้างนะคะ ได้เป็นสีดำปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมใช้งานเลย มือเปิดนะคะ ได้เป็นโครเมียม ในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำแบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มี cruise control ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานเลย ได้เป็นแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกัน ตัวเบาะนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ คันนี้เราปูพรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ทั้งหมด สอง จุดค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคันที่สองกันเลยนะคะ คันที่สองนะคะ จะได้เป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เลขไมล์ เก้าหมื่น โล ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน บาทนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลย ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานเลยค่ะ กระจกพับข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้า มือเปิดนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะมาพร้อมกับปุ่ม Engine Start ค่ะ พวงมาลัยได้พวงมาลัยแบบ Multi Function วิทยุเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็น Air Auto เกียร์ Auto คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันค่ะ เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลย ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย ไฟท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียม คันนี้ได้เซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด สอง จุดค่ะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ คันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคันที่สามกันเลยนะคะ คันที่สามนะคะ จะเป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล เหมือนกันค่ะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคา ห้าแสนสามหมื่น ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีดำเงา ตัวโลโก้ ได้เป็นโครเมียม มีสัญลักษณ์สีแดงมาให้ตรงกลางแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ด้านข้างนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอย คันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกพับข้าง พับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมใช้งานเลย คันนี้จะได้มือเปิดที่เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียมนะคะ คันนี้มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo ค่ะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ กระจังหน้าได้เป็นสีดำ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ กระจกพับข้างพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมใช้งาน มือเปิดนะคะ ได้เป็นโครเมียม ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีดำที่เดินได้ด้วยสีแดงนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ พวงมาลัยได้พวงมาลัยแบบ Multi Function มี Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้ว หน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงาน ได้เป็น Air Auto เกียร์ Auto ในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ ได้สปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ ไฟท้ายได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียม คันนี้ได้เซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด สอง จุด สำหรับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo คันนี้นะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ